ถึงเรื่องราวหัวใจนะคุณผู้ชมไม่มีใครเกินหน้าแม่แพท
อืม
ณปภาแน่นอนต้องยกให้นางจริงๆมาแรงสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาแต่ว่าหลายๆคนยืนงงในดงโซเชียลแม่บอกเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
จ้ะอืม ค่ะคุณ อืม อ้าว
เกิดอะไรขึ้นนี่ล่าสุดค่ะนายตำรวจหนุ่มหล่อคนนี้นะคะเขาก็เลยออกตัวชัดเจนเลยว่าเฮ้ยคนนี้รักจริงรักคนเดียวครับ
อืม จ้ะ
จะจีบสาวสวยแซ่บโสดมันก็ต้องเป็นคนจริงกันหน่อยต้องชัดเจนประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมนายตำรวจหนุ่มหล่อร้อยตำรวจตรีณภัทรคนนี้แหละค่ะออกตัวชัดเจนผ่านสื่อกันไปเลยคุณว่าตามจีบแม่แพทของเราจริงๆและเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเดินหน้าที่ออกตัวแรงเต็มที่แล้วเจ้าตัวก็โพสต์ภาพที่เคยเซลฟี่กับแม่แพทพร้อมข้อความแบบนี้ค่ะง้อจริงตื้อจริงรักจริงคนเดียวครับต่อให้งอนอีกร้อยรอบก็ง้ออีกร้อยรอบไม่เคยเหนื่อยเล
อืม อุ๊ย เออ โอ้โฮ
ยโอ้โหชัดเจนขนาดนี้ก็ได้เสียงเชียร์ไปเต็มๆเลยสิคะคุณแฟนคลับแม่แพทนี่เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบเลย
อืม
แม้แต่คนสนิทของแม่แพทยังถือป้ายไฟเอาใจเชียร์กันทุกคนเลยน้องนับเองก็บอกลุยดิครับนี
ค่ะ อื่ ม
จะง้อสำเร็จจะจีบติดไหมบันเทิงไทยรัฐจะรีบคว้าตัวแม่แพทมาตอบให้ชัดๆผ่านบันเทิงไทยรัฐกันนะคะคุณผู้ชมรอกันอีกนิดรอกันอีกหน่อยนะจ๊ะ ว่าแต่นายตำรวจคนนี้ก็หล่อดีงานดีมากเลยนะคะแม่แพทเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละพี่แจ๊กกะรีนเจอแม่แพท
ค่ะ
ต้องคว้าตัวมาสัมภาษณ์แน่นอน
เออชอบความชัดเจนของฝ่ายชายจังเลยนะคะก็เอาใจช่วยนะคะคู่เนี้ย
ค่ะ